แกปเปอร์ออมแอม ไม่ได้มานะครับในงานนี้ และอีกคู่จิ้นคู่หนึ่งถือว่ามาแรง เขาคนนี้คือ มาร์คเจนนี่ ก็ไม่ได้มาเหมือนกันนะฮะ ส่วนวันนี้เขามาพร้อมกับความหล่อของเขานะครับผม นุกปาย
ขอบคุณพี่ FC ทุกคนนะครับที่ ยังรักน้องชายคนนี้ยัง support น้องชายคนนี้อยู่นะฮะ น่ารักมากๆเลย ได้ยินข่าวว่ารถที่นี่เต็มตั้งแต่เที่ยงคืนของเมื่อวานถูกไหม อ๋อ มาทำอะไรกันครับเร็วขนาดนี้
พวกเธอเต้นก่อนแล้วโยนมาให้ฉัน โอเคปะเต้นแล้วโยน ไป
จังสันเบิงฮูลาฮุป คอนเสิร์ตบ้านสิงห์ห่างไป3 เดือนทุกคน เอวแข็งกันหมดเลย มันไม่เหมือนเล่นฮูลาฮูปมันเหมือนกายภาพยังไงก็ไม่รู้ มันต้องเอวดีๆอย่างนี้มานี่สิ เนี่ย มานี่ เอวต้องใช้ได้ โอ้มีแต่คนตันๆทำไมมือนี่ไหม คิดถึงกันไหม คิดถึงมากไหม วันนี้นะครับต้องไปบอกใครนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม คอนเสิร์ตวันนี้ขึ้นไวนะฮะรีบเข้ามา อะไร
เอาเรียกออกมาทำไม
ไม่ใช่ชูดูแอลไงดูครับหุ่นไม่ใช่อุปสรรคของเขาครับผม จังสันเบิงฮูลาฮุป
มันมืนไหม
ฮะ
พื้นมันมืน
เพื่อนเมินอ๋อโอเคขอบคุณมาก เห็นไหมทุกคนไม่ให้การร่วมมือเลย เราบอกให้โยนไปฝั่งนู้นไม่โยนแล้วขี้เกียจเล่นแล้ว อ้าวสวัสดีครับ ความหาที่ดี ก็ขอให้น้องโชคดี วันทุกที่ก็บอกให้ไปให้ไปให้น้องไปซาก็บอกให้ลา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 กันไป แม่น้องบอกแค่กะแล้วแต่บ่สนใจพ่อกันที ก็บอกให้ลืมให้ลืมให้น้องลืมกันสิฮักกับเขาคนนั้นสิเงินเต ไอ้หน้าตาเด เธอไม่เมื่อใดข้าได้ กูสิเงินเต สิไปตาย
เฮ้ย
เอาน้ำพองมายืน ในงานไป เมืองขอนแก่น พ่อแม่ปล่อยมานำแฟน เขามาวางปล่อยไว้ บ่มีได้ ว่ารับคืน นี่โน ไปมันจวดจวด ลุกขึ้นย้อนบอลไปกันค่ะ สาวน้ำพองร้องไห้หนึ่งผลงานก่อนค่ะ แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้าเหมือนแขกตากลมผมยาวผิวพรรณออกเป็นสีขาวๆความสูงความยาว180พอดีหุ่นบางร่างเบี้ยวรองช่องใส่เส้นทอง10 บาทพอดีดูอย่างไรเขาก็มีราศี15พอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเขาภาษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักลองทายเอาต่อจากนั้นเขามาควงเอามาเจ็บฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม.
ร้องหรือยัง
อย่าพูดมาก
วันนี้ อายุเท่าไหร่
เดี๋ยวกูแฉ เฮ้ย ไอ้นี่อันนี้เห็นไหมล่ะไม่ถ้าคนไม่มีปัญหาไม่ร้อนตัวหรอกจะแฉไอ้นี่ มานี่ก่อน
คุณจะ
เอาเดี๋ยวเวลา
อายเคยมีผู้สาวแต่เขาบอกว่าบอกมักอายจน เขาชอบด่าชอบบนตบตีเลยทำให้เฮาเสียใจ เขาบอก แค่ได้พบได้สบตา ฉันก็รู้ว่าเธอใช่เลยอยากจะถามแม่สามเฉยว่าเธอ มีแฟนหรือยัง เอาเด้อฮานี่น้องลาคนงามอายอยากติดถามเจ้ามีแฟนแล้วบ่หน้าคือเจ้าหน้านวลจังเจ้า อยากสิเอามาเฮ็ดแววแจนนออายลูกบนลอสิพ่อมีสิทธิ์บอลาอย่าเป่าเฮ็ดเจ้าว่าบ่สนใจอายหน้าตาบ่ดีแต่อายก็มีหัวใจ จะได้ฮักไปก็ฮักจริงเย้ เจ้าใคร แต่หัวใจฉันรักจริง อยากให้เธอมาเป็นเจ้าหญิง ให้ฉันได้ดูแลว่าเอาเด้อฮานี่น้องลาคนงามอายอยากติดตามจะมีแฟนแล้วบอกหน้าคือเจ้าหน้านวลจังเจ้า อยากสิเอามาเฮ็ดแววแต่น้องอายลูกบ่รอสิพ่อมีสิทธิ์บ่ลาอย่าเป่าเฮ็ดเจ้าว่าบ่สนใจอายหน้าตาบ่ดีแต่อายก็มี หัวใจ จะได้ฮักไปก็หาจริง
เอ๊ะเธอทำอะไรมานะทำไมหน้าตาดูมองเอ๊ะเธอทำอะไรมานะ เอ๊ะเธอทำอะไรมานะหน้าตายังกับโดนกองเอ๊ะเธอทำอะไรมานะ ทำอะไรไม่ดีกับใครเอาไว้เธอรู้ดีกว่าช่วงนี้เพราะฉันเตือนหมายเธอระวังว่าช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อยเข้าวัดทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยบุญเธอที่มีใกล้หมดแล้ว
อันนี้คือเพลงอะไรวะโคตรดีเลย
รู้ตัวทำอะไรมานะกี่คนที่เธอทำร้ายรู้ตัวทำอะไรมานะกับตัวก็ยังไม่ ตัวทำอะไรมานะกับตัวก็ยังไม่สายรู้ตัวทำอะไรมานะ ก็ใจทำอะไรดีๆกับใคร ช่วงนี้พระท่านเตือนหมายเธอระวัง มาช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อยเข้าวัดทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยบุญเกิดที่ไม่ไกลครับ เฮ้ เธอรู้ไหมว่าใจฉันมันเสียละลาย แค่เธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตาย โอ้โอ้โอ้ อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหม จ้องตาเธอที่ไร เป็นฉันก็วนก็วายทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอแล้วให้หมดแล้วตรงนี้ฉันควรทำไง ดี มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ เสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ เสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ
เสียกัน
แปลงเพศมาแล้วเหรอ ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลย นกกระยางเอาลองซิแบบนี้ได้ไหม
บ่ได้ บ่เคยลอง ใครไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ คุณมาด้วยกันกับเขาไหมเนี่ยผมถามคุณหน่อยสิ ขยับมา โอ้ย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สาวสำน้อยไม่รู้จักมาขาม บัตรกระเพาะไปนำขามขาขามขา
โอเคครับผมนะฮะ วันนี้ขอบคุณพี่น้อง FC มาก
อ้าว เดี๋ยว ผมเคลียร์แป๊บนึงนะ แล้วเพื่อนผมจะมาร้องเพลงผมด้วยได้ไงเนี่ยไม่เป็นไรเนาะ เอาเดินมาทำไมตระกูลต่อ
ประกาศประกาศ คอนเสิร์ตจบแล้วกลับบ้านนอนนะครับ อย่ามัวแต่เข้า TikTok แล้วคนที่ตัดลง TikTok ตัดสั้นๆอย่าตัดยาวนะครับสงสารคนซื้อบัตร จากเต้าเสียบแปงนะครับผม อันนี้เสียบแปงฝากมานะครับผม
อ๋อเสียแปงอ่ะ
สอยสอย พี่น้องฟังสอย เอาสอยจะผ่านนะ คิดบอก
ห่วยว่าได้นัดบ้างเหรอ